Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.Morgan มาสอนกีตาร์อีกแล้วครับ เรื่องของสเกลอีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้โครงสร้างของการจับแบบสเกล C ครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโด แต่ผมจะให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเล่นคีย์อื่นบ้างนะครับ C แล้วก็ไป D E F เป็นไง แต่โครงสร้างจะเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูสเกล C ก่อนนะครับ นี่ฮะ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ตรงนี้นะครับ สเกล C เนี่ย ทีนี้มันเป็น C แล้วถ้าเป็น D เราจะทำยังไง อ่า D ง่ายๆครับ จับฟอร์มแบบเดิมนะ ตรงนี้ห่างกันหนึ่งช่องนะครับ เห็นไหมฮะ นิ้วผมเล่นนิ้วกลางกับนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็นี่ติดกันเห็นไหม แล้วก็มานิ้วนี้นะ แล้วก็เห็นไหม นิ้วกลางไม่ได้กดนะ สรุปก็จะเป็นอย่างนี้ พอสเกล C เป็นอย่างนี้ สเกล D จะทำยังไง ก็เลื่อนนิ้วมาครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่เนี่ย นี่ C ต่อไปก็เป็น D C D ก็เลื่อนมานี่ครับ D เป็นไง นี่ D วางนิ้วเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มเล่นสเกลเหมือนเดิมครับ ยังไงเอ่ย นี่ D ก็นับเหมือนเดิม ก็นับเป็นโด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ก็ได้นะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา แต่คราวนี้มันไม่ใช่ครับ มันเป็น D แต่เราคิดในใจแล้วว่าเป็น C D E F G A B C เพราะโครงสร้างเดียวกันครับ ดูนะครับ ผมจับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราวางนิ้วไว้แบบนี้ มันจะง่ายมาก จำตรงนี้ไว้ เห็นไหมครับ จำไว้ว่าตรงไหนห่างครึ่งเสียง หนึ่งเสียงนะครับ ห่างหนึ่งช่อง หนึ่ง ตรงนี้ห่างกันหนึ่งช่อง ตรงนี้ติดกัน ตรงนี้ห่างหนึ่งช่อง ตรงนี้ห่างกันหนึ่งช่อง และตรงนี้ติดกัน เห็นไหมครับ แต่พอมาตรงนี้ก็เหมือนกัน ดึงโน้ตตัวนี้มา นี่ห่างกันหนึ่งช่อง ตรงนี้ติดกัน ตรงนี้ห่างหนึ่งช่อง เห็นไหมครับ อย่างนี้ห่างกันหนึ่งช่อง แล้วก็ติดกัน ก็จะกลายเป็น จริงๆมันคือโดเรมีฟาโซลาซีโด แต่มันสูงขึ้นไปหนึ่งเสียงอ่ะ ก็เลยกลายเป็นเสียงของ D ก็คือคีย์ D นั่นเองนะครับ คราวนี้คอร์ดที่เล่นต้องไม่ใช่คอร์ด C ต้องเป็นคอร์ด D นะครับ ถ้าเล่น C นะฮะ นี่คือคอร์ด C สเกล C ถ้า D ต้องเล่นคอร์ด D อ่า ทีนี้ถ้า E ล่ะครับ เมื่อกี้โดเรมี E ก็คือตัวนี้ C D E ก็ย้ายมาครับ E E นะครับ ก็คิดว่าเป็นโดเหมือนกันนะ คิดว่าเป็น C เหมือนกัน C D E F G A B C แต่จริงๆโน้ตมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่โครงสร้างเดิม มือที่ผมเล่นนิ้วที่ผมเล่นจะเหมือนเดิม เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เวลาเราใส่ฟอร์มนิ้วเข้าไป เห็นไหมครับ การเล่นฟอร์มเหมือนเดิม ทีนี้คอร์ดที่จับต้องเป็นคอร์ด E นะเราไม่ต้องจำโน้ตให้วุ่นวายเลยนะครับ แค่ทำฟอร์มนิ้วของเราให้เป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะไปคีย์ไหน ก็เล่นแบบเดิม แค่เปลี่ยนคีย์นะครับ อ่ะผมเล่น C C D E F G โครงสร้างเหมือนเดิมครับ โครงสร้างนิ้ว C D E F G ถึงเราไม่รู้โน้ตนะ เบื้องต้นยังไม่รู้ก่อน แต่วางนิ้วเป็นแล้ว รักษาฟอร์มนี้ไว้ อ่า คือพูดง่ายๆหลับตาเล่นได้เลยอ่ะ C C sharp ไม่ว่าจะเป็นคีย์อะไรในในฟอร์มนี้เราเล่นได้หมด ถ้าเพื่อนบอกขอเล่นแบบ C sharp ได้ไหม โอ้โห ฟังดูยุ่งยากมากเลย C sharp ก็ไปเริ่มต้นที่ C sharp แล้วเล่นฟอร์มนิ้วเดิม แค่นี้เองครับ ฉะนั้นเริ่มต้นที่ pattern ให้ได้นะครับ pattern แรกนะครับ หลังจากนั้นแค่เลื่อนไป ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เอาละครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย